ทำนายความฝัน ฝันว่านั่งในรถหรูหรา ฝันว่านั่งอยู่บนรถหรูหรา มีคนขับรถให้นั่ง แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่5ใบดูความหมาย และจะใช้ไพ่ออราเคิล จะใช้ไพ่ออราเคิล1ใบเพื่อดูเลขนำโชค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่5ใบพอค่ะ ฝันว่านั่งอยู่ในรถหรูแปลว่าอะไร ใบที่1คดีความ คดีความ เศรษฐีนีผู้มั่งคั่งร่ำรวย ได้ของขวัญ นารีทรงพลัง สาวกรีกที่มีสัตว์เลี้ยงเป็นสิงโต ควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยขึ้นอีกแล้วนะ ฝันว่านั่งอยู่ในรถหรูหราเนี่ย แปลว่าจะมีคดีความจะถูกใส่ร้ายป้ายสี ทีนี้เรามาดูเลขนำโชคนะคะ ฝันว่าตัวเองนั่งอยู่ในรถหรูหราเลขนำโชค 38 นี่เลข8นะ เห็นไหมเนี่ยเลข8 infinity infinity เนี่ย infinity เป็น8ฝันว่าตัวเองนั่งอยู่ในรถหรูหรา เลขนำโชค 8338 8338 ให้เล่นเลข8เป็นหลัก มันอาจจะออก 8182 ก็ได้ ฝันว่าตัวเองนั่งอยู่ในรถหรูหรารถป้ายแดง รถสวย รถราคาแพง รถหรูเนี่ย มีดวงจะได้รับจดหมายทวงหนี้จากธนาคาร ได้รับจดหมาย มีดวงได้รับจดหมายทวงหนี้ บัตรเครดิตทวงหนี้จากธนาคาร จะได้รับจดหมายทวงหนี้ ท่านจะมีนารีอุปถัมภ์เป็นผู้หญิงแก่อ้วนใจดี ท่านจะมีนารีอุปถัมภ์เป็นผู้หญิงอ้วนใจดี ท่านจะได้รับของขวัญของฝากค่ะ มีเกณฑ์จะได้รับของขวัญของฝากจากเพื่อนหรือคนรัก อาจจะเพื่อนเก่ามาเยี่ยม เพื่อนเก่ามาเยี่ยม ซื้อขนมมาฝาก แฟนซื้อของขวัญมาให้ สุขภาพร่างกายของท่านจะแข็งแรงดีค่ะ แต่ท่านควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย ฝันว่านั่งอยู่บนรถหรูเนี่ยจะต้องระมัดระวังปัญหาทางด้าน การเซ็นค้ำประกัน ปัญหาทางกฎหมาย การมีคดีความ ให้ระวังจะถูกฟ้อง มีคดีความ มีปัญหาทางกฎหมาย ถูกฟ้องคดีหมิ่นประมาทนะ อาจจะถูกฟ้องเพราะ ใจร้อนหมิ่นประมาทเป็นไปได้ เลขนำโชค 38 ค่ะ